สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ได้อัปเดตคลิปตั้งนานนะฮะอ่า นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพามาดู บ่อเลี้ยงปลาดุกผ้าใบนะฮะ ผมได้เตรียมบ่อไว้นะครับ วันนี้เตรียมบ่อง่ายๆนะฮะเอ่อส่วน ส่วนกระชังนะฮะกระชังซื้อมาจาก Lazada นะครับ หรือว่า Shopee ก็ได้ นี่ก็วัสดุส่วนมากก็จะเป็นไม้ไผ่นะฮะที่ทุ่งนาผมเองไม่ได้ซื้อนะครับ ก็มา ขุดหลุมนะฮะทำเสามันง่ายๆ ตีไม้ยึดไว้นะครับ นี่ยังยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะฮะ ผมจะเอาอันสแลมนะครับสแลมมา ปิดให้ กันแดดอีกทีนึงนะครับ กลัวมันจะร้อนมาก นี่ก็จะพามาดูนะครับ เตรียมบ่อผ้าใบกระชังบกนะครับทำแบบง่ายๆนะฮะบานๆเลี้ยงไว้ทำกินนะฮะในครัวเรือนนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆง่าย นู่นทางหลังก็จะเป็นที่ปลูกผักนะครับ เบื้องต้นก็จะ ปล่อยน้ำลงแล้วนะครับ วันนี้ ซึ่งเป็นน้ำประปานะครับ น่าจะปล่อยไว้สักห้าวันถึงเจ็ดวันนะฮะ พักน้ำไว้ก่อน ผมก็ปล่อย จอกแหนไปนิดหน่อยนะฮะ โอเค มีเพียงเท่านี้ครับผม อัปเดตง่ายๆฮะ มาตรฐานแน่นอนนะครับทำมาตรฐานแน่นอนง่ายๆแต่มาตรฐานนะครับ ขอบคุณครับผม